สวัสดีโฮจิมินห์
สวัสดีโฮจิมินห์
วันนี้เราพานักฟุตบอลมาส่งนะ
ไม่ที่จริงอ่ะเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ให้เกียรติการแต่งตัวมาเที่ยวต่างประเทศด้วย แต่งชุดบอลมาเที่ยวต่างประเทศนะฮะ
เขามีแข่งเขามีนัดแข่งตอนเย็นนี้
มีนัดแข่งตอนเย็นนี้นะฮะตอนนี้เราถึงโฮจิมินห์แล้ว
นะแข่งลีดเดอร์
อ๋อคือออกจากบ้านบอกพ่อว่าไปแข่งบอลนะฮะพอมาถึงที่ปุ๊บเปลี่ยนชุดเป็นลีดเดอร์นะ ตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะ คืออยากให้เห็นการขับรถที่นี่มากเลย แบบโอ้โหเป็นอะไรที่วุ่นวายมากแล้วเสียงแตรตลอดทางเลยอ่ะ มาประเดิมอาหารเวียดนามมื้อแรกนะฮะ
แต่ก็เป็นอาหาร
ร้านนี้นะครับผม ริมถนนมาก
แข่งขันอะไรก็ไม่รู้น่ากิน
ต้องบอกว่าขอน้ำที่อร่อยที่สุด
ใช่น้ำที่แบบว่าอร่อยที่สุดของ
พนักงานแนะนำน้ำอะไรมาฮะ
ดงโซยเขาแนะนำ
ดงโซยดงโซยคืออะไร
เพื่อนได้กินอะไรเพื่อนได้กินน้ำโค้ก
เพื่อนกินน้ำโค้ก
เขาบอกว่าขึ้นชื่อที่สุด
มาตอนกินอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
คือคิดว่าจะกินน้ำหวานนะแต่แบบ
แล้วก็พอขับผ่านมาอ๋อมันคือ ข้าวโพด มันกับข้าวโพดหวานอะนะ ตามแบบนี้เมื่อกี้เขาไปผัดด้วยนะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ราคา30,000 What's name? บัสซาว บัสซาว บัสซาวนักรีวิวนะฮะ
What is it?
บัสซาว
บัสซาวโอเค
บัสซาววังชาวมา
ก็จะมีข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดหวาน
กับข้าวโพดหวานนะครับผมตรงนั้นเนาะ
แล้วเขาใส่กุ้งด้วยอ่ะ
ผัดกับกุ้งฝอยเนาะกุ้งแห้งตรงนี้นะผมแล้วก็มีซอสพริกราดอยู่ข้างบนเนาะเดี๋ยวเรากิน ครบสูตรเลยแล้วก็มีผัก เล็กๆน้อยๆเนาะสีเขียวแต่
ล่าสุดคลิปกูเกิน3 นาทีแล้ว เป็นไง มันวะ
มันมีกลิ่นของตัวเก่าๆอยู่นะผมของข้าวโพดเนาะแล้วก็ มันให้ความเนี่ยมัน
จากน้ำมัน
ใช่ แล้วก็มีความซอสพริกที่แบบว่าขึ้นมานิดนึง มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน มันไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน
จบ แว้นมอไซค์ ที่โฮจิมินห์นะ เรียกพี่แก๊ปนะฮะ ที่นี่ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะฮะ เดี๋ยวไส้มา มอเตอร์ไซค์รับจ้างกรุงเทพว่าสุดแล้ว ลองมานั่งที่โฮจิมินห์ดู ยิ่งกว่า แบบ เบียดได้เบียดแทรกได้แทรกนะฮะ มื้อเช้าของเราวันนี้ที่ตลาดนะฮะมาแลกตังค์นะครับแล้วก็ ประเดิมร้านแรกเลย น้องบอกว่าไม่รู้อะไรเหมือนกันแปลกๆดี เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย
โอเค
ทุกคน
This what is name?
บัน
บันเบย
แบนเบย แบนเบย
Right อ่า เหมือนอะไรเป็นข้าวข้าวเฉย
อาหารเช้าเราวันนี้นะฮะ หมาตองพามานะฮะ
กิน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
บันเบย ถ้ามันกินบันเบยนะครับ
บัน เบยบันเบย ดูบรรยากาศที่นั่งเลย
อยู่ตลาด
มันจะบันเบยหรือจะบุยบุย
ดู ดูโต๊ะนั่งซะก่อน
มันจะบุยบุยหน่อยใช่ไหมครับ
มันจะบุยบุยหรือบันเบยเดี๋ยวรอดูดิ
เอาลองชิมเร็วลองชิมเร็วลองชิมเร็ว
ชิม
อะไร
ลองชิมเร็ว เป็นไงบ้าง บันเบยเลยไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
มันเป็นแป้งอ่ะ
มันคือข้าว
อยากจะบอกว่า ตลาดที่นี่ feel กิมหยงเลยอ่ะ ขายของแบบกิมหยงเลยอ่ะ ข้าวหมูกรอบเวียดนามนะฮะ ใช่ไหมหมูกรอบถูกไหม เป็นไงบ้างครับ
เวลา
อร่อยไหม
ล่างเวลา
<laughs> ดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะแบบว่าอร่อยมากนะฮะ
อันนี้คือน้ำปลาแม็กกี้ไหมครับ
แม็กกี้
แม็กกี้เลยครับ
กินกับหมูกรอบ
ถ้าน้องชายเขาจะใช้คำว่ายังเกิลไหม
โอ้มันต้องยาว
อันนี้เป็นตั๋วค่าเข้านะครับผมราคาคนละ65,000 ดองนะครับ อยู่ กำลังต่อรองเรื่อง
Open air
รถทัวร์ชมเมือง
อ๋อ โอเคเอาไหมจะซื้อ
พอดีเรามาซื้อทัวร์เป็นนั่งรถทัวร์ชมเมืองนะครับก็เลยต้อง เอาตั๋วคืนนะฮะว่าเราได้เป็นเหมือนสิทธิพิเศษนะฮะ
ฮะ
จากตรงนี้เป็นราคาคนละ
รถออก 10:45 แต่ว่า
200,000 บาทนะครับ 199,000 บาทนะครับไม่ใช่บาทสิ
ขึ้นตอนเที่ยง ให้ไปรวมให้ไปอยู่ตรงนั้นตอน
199,000 ดองนะครับผมก็จะรวมค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ที่นี่ด้วยนะครับผม
ห้า ดอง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 เวลาคุยเขานานมากเพราะว่ากูคุยไม่รู้เรื่องเอง
ดอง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 นะฮะ
ตกลงตกลงขึ้นรถตอนเที่ยงคืนนะครับ
ตกลง <laughs> รถนั่งชมเมืองตอนเที่ยงคืนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดนะครับผม
<laughs> ว่าเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าคือที่ไหนนะฮะตอนนี้นะฮะ
จบแล้วน็อตจบแล้วจบชีวิตเลยตั้งแต่เห็นหน้าไป
มันมีตั๋วนี่พี่พูดจริง
ตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่หมอ
คุยกับพ่อไม่รู้เรื่องแล้ว
Independent
ใช่
Independent Palace นะฮะ ไปแปลเอาเองนะครับ
นี่
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือที่อะไรของประธานาธิบดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคืออะไรนะฮะ
ทำเนียบรัฐบาล
เขาทำเนียบรัฐบาล
feel ทำเนียบรัฐบาลประมาณนั้นนะฮะ
Dinh Độc Lập.
ยินดอบรับ ยินดอบรับ
Yeah.
yes ยินดอบรับ and หอยจง
Ờ,
อ๋อห
Hội trường Thống Nhất.
อยจงห้อมยก
Yeah.
yeah <laughs> โอเค thank you เมื่อกี้คือแบบแค่อยากรู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เลยแบบพอดีมีน้องๆ น่าจะเป็นนักเรียนของที่เวียดนามนะฮะนั่งอยู่ก็เลย ลองไปสอบถามเขาดูนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะเราก็ feel เหมือนกับ ต่างชาติมาเที่ยวไทยอ่ะ แล้วก็ไปถามอะไรอย่างเงี้ยสำเนียงเราก็อาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะ ก็จะประมาณนี้ พี่อาม
แต่ไม่
โลกครั้งที่สอง
เออ เดี๋ยว
ดูเป็นแบบ
อืม
เด็กเรียนมากอะ มาทัศนศึกษาที่เวียดนามนะฮะ
วันที่ 30 เมษา
อันนี้จะเป็น
นี่เราอยู่ตรงนี้กันนะครับผม
แมปนะครับ โอเค
นะครับชื่อ
ภายในอาคารนะฮะ
ไม่จริงนะ หมายถึงว่าร่างกายที่อยู่ตอนนี้คือไม่จริง
<laughs> ตอนนี้คือเชื่ออะไรตองได้มั้ง
กายหยาบตอนนี้ กายหยาบผิวหยาบผิวหยาบ
<laughs> อะไรนะ <laughs> กายหยาบนี่คือผิวหยาบนะฮะ มีใครพอจะรู้ประวัติที่นี่คร่าวๆบ้างไหมฮะ มันคืออาคารไว้ทำอะไร
ตรงนี้นะครับผมเป็นห้องรับรองของประธานาธิบดีนะ ก็รับรองตั้งแต่ราชวงศ์หมิงยันราชวงศ์ฮั่นนะครับผมตรงนี้เนาะ
อันนี้จริงไหม
อันนี้ไม่จริง
<laughs> น้อง
ราชวงศ์หมิงไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้สร้างเลย
จริง 1%จริง1%ที่เหลือแต่งขึ้นมา
จริงจริงต้องเข้ามาห้องรับรอง
คือเชื่ออะไรไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> ตรงนี้คือห้องอะไรนะ
Reception นั่นไง
มี
ห้องเซ็นสัญญานะครับ
500 คนเลยเหรอ
จุไหวเหรอ
ตรงนี้500เกต
อ๋อ อเมริกาจะไม่ จะไม่
จะไม่ support ใด
support แล้ว
อ๋อคือพูดมากกว่า2 ชั่วโมงว่าอเมริกาจะไม่ support อะไรใดๆนี่อยู่ที่นี่
แล้ว แล้ว
อ๋อ
ให้เขาดูแลกันเองดูแลตัวเองแล้วแล้วก็ตายเลย
ชูเลย continue
ๆตายเหรอ
พออเมริกาไม่พออเมริกาไม่
นั่นไง
support ทางเวียดนามเหนือก็คือทางเวียดนามเหนือก็คือบุกมาเลย
ทางฝรั่ง บุกมาเลยใช่ไหม
บุกมาแล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ทีนี้ลานเครื่องบินตรงนี้ก็คือเขาก็เอาคนไปอเมริกา ก็คือลานก็นี่
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมตกลงลาน
ทุกคนก็คือปีนรั้วปีนอะไรที่จะเข้ามานี่เพื่อที่จะได้หนีการบุกรุกของเวียดนามเหนือ
มันมีรันเวย์เครื่องบินเหรอ
นี่
อะไรนะฮะ
ไม่ได้เป็นบ้านชั้นสามของผมเองครับตอนนี้ก็
วันนี้มาเที่ยวบ้านพี่อาร์มนะฮะ
มาเปิดบ้านให้ดูจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเปิดบ้านให้ใคร
อันนี้รายการตีท้ายครัว
ลำบากใจมากเพราะว่าทุกคนจะบอกว่าผม
ตีท้ายครัวพี่อาร์มที่เวียดนามนะฮะ
คิดว่าผมรวยมากจริงๆผมไม่ได้รวยนะครับบ้านผมก็เล็กๆครับ
เพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรเลยเนี่ยดูจากทางเดิน
ใช่ ใช่ครับ
เข้ามาในอาคารนะแล้วเราจะเจอบันไดนี้นะฮะปึ๊บ ขึ้นไม่ได้นะจ๊ะบอกเลยเราต้องเดินเข้าทางบันไดด้านข้างนะครับของตึกนะฮะเดินตรงไป ขวาสุดนะฮะจะมีบันไดทางขึ้นนะครับ
ห้ามตำรวจครับเรา
ถึงจะขึ้นมาชั้น2ได้นะฮะ เรากำลังลงชั้นใต้ดินกันนะฮะ ไปไหนนะครับ
บัง
บังเกอร์นะฮะ
ก็คือที่นี่นะชั้นใต้ดิน
มันคือ ห้องใต้ดิน
หลบได้แค่นี้เหรอ
เขาจะแบ่งตรงนี้กันหรือเปล่า ที่เคยพูดกันไว้คือแบ่งตรงนี้กันหรือเปล่าคือแบ่งตรงนี้ มันคืบมาได้ที่เรื่อยๆเรื่อย
มันเดินแบบว่าเป็นเขาวงกตเลยอะข้างในอะ มีหลายช่องหลายทางมาก นี่คือห้องใต้ดินนะครับ อ้าวมาเจอกันแล้ว
นี่ปัญญาประดิษฐ์เลยนะเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์เลย
มันเหมือนกับแบ่งเป็นห้องทำงานแต่ละห้องไปอะครับ แต่ละห้องก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆกันไป มันน่าจะเป็น feel ห้องทำงานข้างล่างอะ
ห้องขังห้องขังห้องขังห้องสอบสวนห้องสอบสวน
ห้องนี้เราเดินแน่
เนี่ยห้องลับ
เลย
ห้องลับอ่ะห้องแบบว่า
ใช่ไหม
ห้องลับ
สื่อสารติดต่อกันนะ
อืม
ไม่เห็น
กริ๊งกริ๊งแหมโทษมาก
นี่
ห้องไม่ติดต่อสื่อสาร เอาไว้คุยกับคุณแม่นะครับห้องนี้ไว้คุยกับคุณแม่นะครับ
นี่น่าจะห้อง
แม่ไหน
แม่โทรมา ห้องขัง
อ๋อมีใต้ดินไปอีกชั้นหนึ่งอะ เริ่มแคบลงเรื่อยๆ นี่ตอนนี้เรา เดินทะลุใต้ดินมาออกตรงไหนแล้วไม่รู้อะ
พานาโซนิกนะคอนโด
รุ่นเก่าแล้วนี่
ไปตามลูกศร
รออยู่ไหน
ไม่มีอะไรผมแค่ คือเหลา
มาเที่ยวที่นี่แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะศึกษาทางเข้าทางออกมาก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเหมือนมาตองได้
ไม่ใช่เหมือนมาตองจ้าเหมือนเรานี่แหละจ้า
<laughs> มาตองพาไปทางด้านหลังตึกนะอยู่ฝั่งนู้นตรงข้ามกับตรงนี้เลยนะ แล้วก็สรุปเข้าไม่ได้นะเพราะเป็นทางออกนะเขาไม่ให้เข้านะฮะ
แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกคือมึงอย่าเชื่อ GPS ให้มันมาก
<laughs>
มึงมันเดินเข้าได้มันคิดว่ามันเข้าได้แต่ว่ามึงตาม GPS มันเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
มึงต้องหาด้านหน้ากับด้านหลังให้ดี
ต้องดูก่อนนะอันไหนคือหน้าอันไหนคือหลังนะ
ต้อง make sure นะจ๊ะ
ไม่งั้นคือเดินเสียเที่ยวนะจ๊ะบอกเลย
บอกเลย มึง อ้อม200 กิโลเมตรอีดอกเหนื่อย
คือตอนแรกก็ปวดขาอยู่แล้ว
กูปวดขาขึ้นมาอีกจ้าแต่เป็นเราได้ช้อปปิ้ง
เออ
การเดินหลงๆก็ได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆหนึ่ง
ใช่ก็ทำให้เราได้เจอของที่เราอยากได้ด้วย
เจอของที่อยากได้แต่ว่ากูว่ามึงหา GPS ได้ดีกว่านะ
<laughs> ไม่ต้องอ้อมอยู่
ไม่ต้องอ้อมเหมือนกูเตือนแล้วนะ
เตือนแล้วนะ หลังจากออกจากตึกทำเนียบนะครับเรียกว่าทำเนียบแล้วกันนะเข้าใจง่ายดีเพราะมันเป็นเหมือนกับว่า
<laughs>
เป็นเหมือนกับเรื่องเล่าอะครับว่าเกิดเมืองโฮจิมินห์นี้มาได้ยังไงครับของที่นี่นะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็คราวนี้เราก็ออกจากตึกนะฮะทางด้านหน้าเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินข้ามถนนนะครับ
จะกล้าไปยังไง ทำไงจะกล้าข้ามอ่ะ
ไปที่โบสถ์กันนี่เดินมาไม่ไกลก็ถึงโบสถ์นะครับแต่ว่าน่าเศร้าใจมากเพราะว่า โบสถ์เรากำลังปรับปรุงอยู่ทุกคน นะก็ดูสภาพปรับปรุงไปก่อนนะ ข้ามถนนกับหนุ่มบอยแบนด์
ถ่ายกับพระแม่มาเรียมา นี่มันโบสถ์จีนเลยนะ
นี่ถ้าตอนที่เสร็จน่าจะสวยมากๆเลยนะฮะ นี่บรรยากาศรอบข้างโบสถ์
เอาดิ
นี่ ร้านอาหารข้างทางส่วนมากก็จะนั่งแบบประมาณนี้หมดเลยเหมือนเมื่อเช้าที่เราไปกินตอนเช้าที่เรากินข้าวกันก็คือเราจะนั่งพื้นอยู่แบบสไตล์อย่างนี้เกือบทุกร้านเลยอ่ะ
ข้าว ใช่ อันนี้คือร้านของหวานนะครับผม
ร้านของหวานนะ
แล้วก็ข้ามถนนที่เวียดนามได้ก็คือข้ามที่ไหนในโลกก็ได้แล้ว บอกเลย
<laughs> พอลุ้นกับรถมาก
บอกเลย ไม่มีแผ่วหมายถึงรถไม่มีแผ่วเลยกูเลย
<laughs> เนื่องด้วยอาหารเมื่อเช้านะฮะ <laughs> ตอนเที่ยงเรามา
อ๋อมีน้ำใสอยู่
ทาน MK
ได้
ทาน MK เวียดนามกันดูนะฮะว่าจะต่างกับบ้านเราไหม
น้ำใสครับ
ดูก่อนว่าจะหวานหวานเลี่ยนเหมือนก่อนหน้านี้
<laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรามาคือทุกร้านเน้นหวานหมดเลย
มีพริกมีกระเทียม
มาแล้วนะฮะ แล้วก็จะบอกว่าในเมนู มีเซตหมูอยู่แค่เซตเดียวนะฮะ นอกนั้นก็จะมีเนื้อหมดเลย สำหรับคนที่ไม่บอกทานเนื้อนะฮะ ก็จะต้องจำใจกินซีฟู้ดกันไปนะฮะ เป็ดย่างเป็นไงครับเป็ดย่างโอเคไหม
ฉ่ำ
โอเค <laughs> อร่อยดีนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หาไม่ได้ใน MK คืออะไรฮะสิ่งหนึ่งที่หาไม่ได้ MK คือ ข้าวสวยนะฮะ มีแต่ มีหยกนะทุกคน เดี๋ยว ถ่ายวิดีโอปุ๊บนกเกาะหัวคืออะไรก่อน เนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่โฮจิมินห์ซิตี้ฮอลล์นะฮะ นี่ บรรยากาศดีมากนะฮะด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปปั้นของ โฮจิมินห์นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ
มองไม่ค่อยเห็น
กาแฟของเราวันนี้นะฮะเครื่องดื่มรวมๆแล้วประมาณ 270,000 นะฮะ
5,000
5,000
อันนี้สวยมาก
แก้วสวยมากแก้วคือดีมาก
ปลุกความเป็น LGBT ในตัว
แก้วเป็นคริส แก้ แก้วเป็นคริสต์มาส
อันนี้คือหลวมตัวตามพี่อาร์มนะฮะ หลวมตัวตามพี่อาร์ม
เซลล์ที่ดีจะได้ตำแหน่งเซลล์ปีนี้
คือ
cheer up cheer up เก่ง
เราจะไม่เจ
ไม่ได้อยู่ในแผนที่จะมาซื้อกัน <laughs> คืออะไรก่อน
อพี่อาร์มในห้างแล้ว
พี่อาร์มเชียร์เก่งไหม
ตอบ
เชียร์เก่งมากเลิก
เชียร์เก่งมาก
เราเลิกดูแซงเจ้าของร้าน
ได้กันคนละชิ้นสองชิ้น
ไม่
ดูแจ้งเจ้าของร้าน
เชียร์แรกคือเชียร์ตอนไหนชุดกีฬาก็เลยเผลอตัวไปด้วยแล้วรอบหนึ่ง
ก็เลยโดนไป
มาห้างโดนอีก
โดน
2 ล้าน
2 ล้าน
1 ล้าน 2,090,000
ได้
Benefit
คนละใบนะ
Yes
โอเค
เป็นแบรนด์ของ
คือเมื่อตอนกลางวันอ่ะที่ไป อะไรนะทำเนียบอ่ะ feel ทำเนียบอ่ะนะเรียกทำเนียบแล้วกันง่ายสุด ได้จองอันนี้เอาไว้ที่จะนั่งรถบัสทัวร์ชมเมืองตอนนี้คือทุกคนคือ ช้อปปิ้งกันจ้าเพลินมากจนลืมดูเวลาว่าจองทัวร์ไว้ตอน 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้กำลังวิ่งนะมาลุ้นว่าจะทันหรือเปล่า หลงทางด้วย มาดูว่าจะทันไหมนะ ว่าจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าเดินหลงทางกันอยู่นะฮะ วันรอบนี้มาเที่ยวโฮจิมินห์คือใช้วิธีการเดินรอบเมืองเลย คันนี้ปะ โอเค รถยังรอเราอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งรถนี้กันนะครับเป็นไงทุกคนลุ้นไหม ลุ้นระทึกมาก
ไม่เอาตัว
มัวทำอะไรอยู่ตอง
เอา
มัวทำอะไรอยู่
นี่ไงคะ
<laughs> ของใคร
นี่ครับนี่
<laughs> มัวช้อปปิ้งกัน่ไง
แม ไม่หมดเป็นหมื่นไม่หมดเป็นหมื่นไม่ยอมไม่หมดเป็นหมื่นไม่ยอมไม่ใช่ไม่หมดเลยห้างไม่ปิดไม่ยอม
ห้างไม่ผิดไม่ยอมออกกัน
เอาจนห้างปิดนะคิดดูสิ
เออ
ดูแล้วไม่ได้มีแค่มือนี้นะคะแทนตัวเองด้วยค่ะแทนตัวเองด้วย
เกือบตกรถไปนะครับผมรถจะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เอามาจากอันนั้นนะไม่
ออกอยู่แล้ว
อันนี้คือเพิ่งซื้อเมื่อกี้
ได้มาจากภูเก็ตนะ
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียก
ไปทุกคน
ไปดูข้างบนกัน
ไปดูข้างบนกัน นี่ขึ้นบัสนะฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างบนกัน อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอันนี้คือจุดขึ้นรถของเรานะฮะมันเป็น วันนี้มันมีเหมือนเป็น feel walking street นะฮะเป็นลานกิจกรรมนะครับเมื่อกี้วิ่งผ่านมาก็มีกิจกรรมจากเด็กๆมีการแสดงมีเปิดหมวกหลายๆอย่างนะฮะ เล่านาทีระทึกใจหน่อยฮะ
นาทีใจคือเกือบ
ขอ ticket หน่อย ticket หน่อย
จะตกรถ ticket อยู่กับที่จะตกรถเพราะว่ามัวแต่ช็อปอยู่ช็อป
หัว
มาตองไง
แม
มาต่องไม่จบไม่สิ้น
ไม่ใช่ฉันจ้ะ
<laughs> ใครชี้ไป
ไม่
สองคนนู้นหรือเปล่า
เรา plan เป็นตัวเองเรา plan
อ๋อ ไม่ได้ช้อปปิ้งเลย ตอนนี้รถเคลื่อนตัวแล้วนะฮะ อันนี้ คือ
Đang chi mất nhỉ?
จุดแรกของเรา
Em ngồi đi mình ngắm được hết nhỉ?
เมื่อเช้าเรามาดูตอนกลางวันแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นบรรยากาศตอนค่ำต่อนะฮะตอนกลางวันเราก็เดินเที่ยวกันนะครับตอนค่ำเราก็นั่งรถชมเมือง ออกมาได้ไม่ไกลนะครับก็จะถึงตรงนี้นะฮะ ไปรษณีย์นะครับกับโบสถ์นะครับผมโบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่นะฮะไม่ได้สร้างสิต้องบอกว่ากำลังปรับปรุงนะครับ จริงๆเป็นเมืองที่สามารถเดินเที่ยวได้เลยนะเพราะว่าวันนี้ก็เราก็เดินเที่ยวกันตั้งแต่เช้านะครับแต่ละจุดก็คือมันไม่ได้ไกลกันมากนะฮะประมาณ500เมตร600เมตรนะครับ เดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับสวยดีครับนี่ไฮไลท์ของเขาเลยนั่งกัน ตลอดทางเลยเมื่อกี้ตอนนั่งมา อันนี้มันเป็นเหมือนตึกไปรษณีย์นะครับผม เมื่อตอนเช้าเรามาแล้วแหละ
Một tình yêu mến ghi lời hát câu ca để lòng thương nhớ bao ngày vắng.
เอาจริงๆนะ แทบจะไม่มีอะไรเลย เป็นแบบการแบบ feel แบบแค่แบบ
แต่ว่า มานะสวย
เออแค่แบบนั่งรถแล้วก็ได้แบบได้ชมวิวรอบๆเมืองนะครับเพราะเขาจะพาเราออกนั่งเมื่อกี้ถ้าเห็นในคลิปจะมีแบบนั่งสะพานออกไปนอกเมืองแล้วก็ตีกลับมาสวยมากตอนกลางคืนไฟคือสวยมากนะครับตอนที่ลอดสะพานมา
เขาจะพาไปชม ประมาณ40 นาทีเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ ก็
คือความสวยของ
ใช่ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าเดินเที่ยวเหนื่อยแล้วเราก็มานั่งรีแลกซ์บนรถได้นะฮะมารับลมแล้วก็ชมเมืองเขานะฮะ โอเคอยู่
ลมเย็นมากบอกเลยว่าลมเย็นมาก
เกือบหลับ รีวิวนั่งรถบัสหน่อยฮะ
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
ไม่รู้อะไรเลย
หลับหรือเปล่า
ไม่มีไกด์บอกไม่มีอะไรบอก
หลับหรือเปล่า
เลยไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
อันไหนคือจุดเด่นมั่ง
ใช่ ให้ไปดูตึกก็ไม่รู้ว่าตึกอะไร
ไม่รู้ว่าตึกอะไร
โอเค1 ชั่วโมงถือว่านั่งรถเล่น
นั่งรถเล่นนะฮะได้ชมแสงสีเสียงในเมืองนะฮะนั่งฟังเสียงก็คือเสียงแตรนะฮะที่ตามหลังเราอยู่
ตอนนี้ก็คือหลอนไปแล้วนะฮะกลางค่ำกลางคืนก็คิดว่ามีเสียงแตรตลอดเวลา
ตอนนี้คือ กลับไทยก็คือเสียงแตรจะหลอนไปอีกหลายวันนะฮะ
ใช่หลอนไปเลยครับคิดว่าเป็นเรื่องอย่างนี้ทั้งวันเลย เวียนหัวมากกับแตรที่นี่
ง่วงนอน
นั่งรถบัสจนง่วงเลยเหรอครับ
หลับไปรอบ
หลับไปรอบหนึ่งแล้ว น่าจะแบบว่าช้อปปิ้งเพลินมากกว่าวันนี้ เป็นไงฮะ
สดชื่น
ดูจากหน้าตาแล้วทุกคนนั้นไซส์
ก็คือที่เราได้ไปเนี่ยคือเราจะรู้ทุกจุดเลยว่ามันคืออะไรนะ
เดี๋ยวพามาดูบาร์ลับๆบรรยากาศประมาณนี้ เนี่ย เป็นทางเข้าประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามาก็จะ ประมาณนี้ น่ากลัวอยู่นะ เหมือนไม่มีอะไรนะเหมือนมันกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะอ๋อเราจะเจอบันไดนะนี่ชื่อร้านนะฮะเราจะเจอบันไดอย่างนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปเลย เราจะเจอทางเข้าอย่างนี้เข้ามาโอ้โห จะบอกว่าดีมากนะที่นี่มาเที่ยวได้ ดีเลยแหละ ล่าสุดนะฮะโดนตัวนี้ไปนะฮะสภาพไม่เหมือนเดิมสักคนหนึ่งแล้ว ได้ได้ได้ ได้ ตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะคุณหมอ?